เครื่องกรองน้ำที่ใช้ปกติที่เราซื้อตามห้าง 3 ขั้นตอนเนี่ย อายุการใช้งานมันก็จะประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี แต่ตัวเนี้ย มันเกิน 1 ปีมาสักพักละ พอดีวันนี้ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนในตัวไส้กรอง แต่ว่าผมจะไม่มาเปลี่ยนให้ดูนะครับ จะมาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย พอมันเปลี่ยนเนี่ยไส้มันออกมาจะเป็นยังไงเนี่ย วิธีการถอดออกเนี่ยปกติเราซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีตัว Open Key ตัวนี้ พอเราจะไขออกเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้มาครอบ กับไอ้ตัวนี้แล้วก็หมุน หมุนทีละอันทีละอัน3อัน มันก็จะมีไส้กรองที่ออกมาเนี่ยอย่างไอ้ตัวนี้ มันก็จะเป็นตัวที่กรองเรซิน อันนี้คือผมไขออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ไส้กรองมันจะเป็นตัวคาร์บอน ตัวนี้มันจะเป็นไส้กรอง PP 3 ตัวนี้มันมีขายทั่วไปตามห้าง นะครับราคาก็ แล้วแต่ตามร้าน แต่3ตัวนี้ผมซื้อผมไม่ได้ซื้อของยี่ห้อตัวเดิมก็ไปซื้อตัวใหม่ที่คุณภาพที่มันอาจจะดีกว่า3ตัวนี้ ไอตัวเรซินตัวนี้ผมก็เคยสงสัยว่ามัน ข้างในอ่ะ มันจะเป็นยังไง เนี่ยเคาะมันจะมีเสียง เดี๋ยวผมจะลอง แกะมันออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ อ๋อตัวเรซินข้างในมันจะเป็นเม็ดสีออกเหลืองๆ เนี่ยผมก็เห็นเขาขายตามห้างทั่วไปที่มันใส่ถุง มันก็จะใส่เต็มกระบอกตัวนี้ นะครับ สีเหลือง เป็นสีเหลือง แต่ดูข้างใน มันก็ยังไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้อก็อาจจะ มันมีวิธีล้างอยู่ผมเคยเห็น ที่เขาสอนกันใน YouTube แต่ว่า ผมขี้เกียจละ ผมซื้อใหม่ดีกว่า ครับ ตัวต่อไป เป็นตัวคาร์บอน น่าจะเป็น อ๋อ มันเป็น เหมือนกับเป็นแท่งถ่านนะครับ ที่เขามาอัดเป็นแท่ง แล้วมาพันกับไอ้ตัวพลาสติกตัวนี้ให้มันกรอง ถ่านเนี่ยเป็น ดำๆเหมือนถ่าน น่าจะพวกกรองสีกรองกลิ่น ส่วนไอ้ตัวนี้ตัว PP นี่กรองน่าจะกรองพวกตะกอนมัน เหมือนกับเป็นแผ่น อ๋อนี่ไง มาในลักษณะนี้ นะครับ 3ตัวนี้ ออกมา เปลี่ยนไม่ยากครับ เพื่อนๆลอง ถ้าครบ การเวลาการใช้งาน 6 เดือนถึงปี ก็ซื้อมาเปลี่ยนง่ายๆครับ วิธีการเปลี่ยนอาจจะไปดูของ YouTube ของ มันมีนะครับ วิธีการเปลี่ยน แต่ว่าผมว่าเปลี่ยนไปแล้ว มันเปียก ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เลยขี้เกียจ ไอตอนเปียกขี้เกียจถ่ายมาให้เพื่อนๆดูครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ